ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับในวิชาเช่าทรัพย์จ้างแรงงานจ้างทำของนะครับก็มาต่อในเรื่องของการจ้างแรงงานกันต่อเลยนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของลูกจ้างข้อที่ห้าที่ลูกจ้างนั้นต้องงดเว้นไม่กระทำการบางอย่างตามมาตราห้าแปดสามที่บอกไว้ว่าถ้าลูกจ้างจงใจขัดคำสั่งของนายจ้างอันชอบด้วยกฎหมายก็ดีนะครับละเลยไม่นำพาต่อคำสั่งเช่นว่านั้นเป็นอาจินก็ดีอันนี้อันที่หนึ่งนะอันที่หนึ่งคือจงใจขัดคำสั่งตรงๆเลยอันที่สองฮะละเลยฮะไอ้พวกนี้เขาเรียกดื้อเงียบบอกครับครับครับแต่ถึงเวลาไม่ทำอ่าอันนี้ก็มีประเด็นนะครับอย่างที่สามครับละทิ้งการงานไปเสียก็ดีอย่างที่สี่กระทำผิดอย่างร้ายแรงก็ดีอย่างที่ห้าทำประการอื่นอันไม่สมควรแก่การปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ลุล่วงโดยถูกต้องและสุจริตก็ดีท่านว่านายจ้างจะไล่ออกฮะโดยมิพักต้องบอกกล่าวล่วงหน้าหรือให้สินไหมทดแทนก็ได้ก็คือถ้าไปทำหนึ่งในอย่างหนึ่งในห้าอย่างนี้นะฮะนายจ้างเขาเลิกจ้างไล่ออกได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าและไม่จำเป็นจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนด้วยซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจน่าสนใจตรงไหนฮะบางครั้งฮะเป็นไงฮะเขามีกำหนดระยะเวลาใช่ไหมจ้างคนนี้หนึ่งปีจ้างคนนี้สองปีเนี่ยนะฮะปกติแล้วเนี่ย โดยหลักแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ถึงเวลาหนึ่งปีสองปีไปเลิกจ้างเขาได้ไหมบอกไม่ได้คุณก็ต้องทำตามระยะเวลาไงนะฮะเขาบอกหนึ่งปีสองปีก็ต้องตามนั้นเพราะคุณไปไปแล้วฮะไปให้คำมั่นสัญญากับเขาแล้วนะฮะแต่ในกรณีที่ว่าลูกจ้างเราโหไม่ไหวว่ะบอกให้ทำมันนั้นมันก็ไม่ทำนะฮะแล้วมันไปทำอย่างอื่นหนึ่งในห้าอย่างนี้เนี่ยกรณีอย่างนี้เนี่ยแม้ยังไม่ครบระยะเวลาที่ตกลงกัน หนึ่งถึงสอง ปีนะก็สามารถที่จะเลิกจ้างได้เลยอ่าอันนี้คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือในกรณีสัญญาที่ไม่ได้กำหนดระยะเวลา สัญญาที่ไม่ได้กำหนดระยะเวลาเนี่ยนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเลิกสัญญาหรือเลิกจ้างกันเมื่อไหร่ก็ได้แต่ มันจะต้องมีอะไรฮะมันจะต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้าเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เขารู้ตัวดิใช่ไหมฮะไอ้กรณีหนึ่งปีสองปีบอกระยะเวลาชัดเจนเนี่ยฉันยังรู้ตัวว่าเอ้ยเดี๋ยวครบหนึ่งปีแล้วฉันต้องเริ่มหางานใหม่แล้วนะเว้ยเฮ้ยเออสมมติทำไปสักสิบเอ็ดเดือนกันเริ่มเริ่มแล้วเปิดนะตามเว็บไซต์เว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ในกรณีจ้างไม่กำหนดระยะเวลาเนี่ยไม่รู้เลยนายจ้างมันจะเลิกจ้างเราเมื่อไหร่มันเลิกจ้างเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นกฎหมายก็เลยกำหนดไว้ป่ะเฮ้ยถ้าคุณจะบอกเลิกจ้างเขานะคุณต้องบอกเขาก่อนนะในวันที่จ่ายสินจ้างนะแล้วให้เวลาเขาอีกหนึ่งเดือนเพื่ออะไรเพื่อให้เขาไปหางานอ่าในแต่ในกรณีที่เป็นสัญญาไม่กำหนดระยะเวลาถึงแม้ว่าโดยกฎหมายจะบอกไว้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณจะเลิกจ้างเขาเนี่ยคุณต้องบอกกล่าวเขาก่อนนะเออแล้วให้เวลาเขาอีกหนึ่งเดือนเพื่อไปให้เขาไปหางานเนี่ยแต่ถ้าเกิดลูกจ้างคนนั้นมันทำผิดหนึ่งในห้าอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ไม่ต้องบอกกล่าวเลยไล่มันออกทันทีได้เลยเลิกจ้างทันทีได้เลยนี่คือเงื่อนไขสำคัญของ หน้าที่ข้อที่ห้าที่เราต้องมาศึกษากันอย่างละเอียดว่าเฮ้ยถ้าเกิดลูกจ้างไปทำอย่างนี้นะกรณีสัญญากำหนดระยะเวลาอ่าสมมตินะกรณีสัญญากำหนดระยะเวลาเนี่ย ไม่ต้องรอครบกำหนดก็เลิกจ้างได้กรณีสัญญาไม่กำหนดระยะเวลาที่โดยปกติแล้วเนี่ยต้องบอกกล่าวก่อนนะอันนี้ไม่ต้องบอกกล่าวก็เลิกจ้างได้เกิดเองไปทำหนึ่งในห้าอย่างนี้ซึ่งมีอะไรบ้างฮะหนึ่งฮะ จงใจขัดคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายของนายจ้างสองฮะละเลยคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายของนายจ้างเป็นอาจิน อย่างที่สามฮะละทิ้งการงานฮะสี่ฮะกระทำผิดอย่างร้ายแรงและห้าทำการอื่นอันไม่ควรแก่การ ปฏิบัติหน้าที่ให้ลุล่วงและโดยสุจริตสิ่งที่พี่หมออยากจะเน้นนิดนึงก็คือว่าจะสังเกตเห็นว่าถ้าจงใจขัดคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายของนายจ้างเนี่ยเป็นไงฮะครั้งเดียวรู้เรื่องครั้งเดียวนี้เสร็จเลยนะเลิกจ้างได้ทันที แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเป็นพวกดื้อเงียบอะครับครับครับได้ครับนายได้ครับนายเนี่ยแต่ถึงเวลาเป็นไงฮะไม่ทำอะไอ้พวกนี้เนี่ยโอ้ปากก็ว่าครับถึงเวลาไม่ทำเนี่ยไอ้เนี่ยต้องเป็นอาจินนะเป็นอาจินคือต้องบ่อยๆบางคนบอกพี่หมอครับอาจินนี่มันกี่วันบอกไม่รู้เหมือนกันเขาดูเป็นเคสๆไปนะฮะมันต้องต่อเนื่องกันกี่วันไหมพี่หมอมันมีหลักเกณฑ์ไหมมันไม่ได้บอกไปนะฮะแต่ว่าถ้าพิสูจน์ทางศาลได้ว่าโอ้โหมันบ่อยเหลือเกินเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ดูพิจารณาเป็นเคสๆไปแต่สิ่งที่พี่หมออยากจะเน้นย้ำก็คือว่าถ้าจงใจขัดคำสั่งครั้งเดียวเลิกนะแต่ถ้าละเลยไอ้พวกนี้เนี่ยดื้อเงียบนะฮะไอ้พวกนี้ต้องรอให้เป็นทำบ่อยๆนะถึงจะมีปัญหานะครับทีนี้ถึงแม้ว่าโดยมาตราเนี่ยจะบอกว่าเป็นคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายของนายจ้างเนี่ยแต่โดยเนื้อแท้เนี่ยจะต้องเป็นคำสั่งที่อยู่ในขอบเขตการจ้างและชอบด้วยกฎหมายหมายความว่าไงฮะหมายความว่าเราไปจ้างแม่บ้านคนหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าเอ่อชื่อน้อง เอ แล้วกันชื่อคุณ เอ เนี่ยนะ เป็นแม่บ้านคนหนึ่งขยันทำงานมากนะแต่เขาติดอยู่อย่างหนึ่งเขาเป็นคนรูปร่างผอมบางเขาเรียกว่าเอวบางร่างน้อยนะฮะตัวเล็กๆนะฮะแต่ทำงานบ้านที่ขยันฝุ่นเฟินเนี่ยโอ้โห นะฮะอย่างดีเลยนะฮะปรากฏว่าเราไปสั่งเขาบอกว่าไงคุณ เอ คุณ เอ เดี๋ยวไปช่วยยกไอ้กระสอบข้าวสารหน่อยนะสักร้อยกระสอบเนี่ย ถามว่าคำสั่งของเราซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยมันอยู่ในขอบเขตการจ้างไหมบอกเปล่าเราจ้างเขามาทำความสะอาดนะฮะเพราะฉะนั้นเออคุณ เอ จะสามารถขัดคำสั่งได้ไหมบอกขัดได้ไม่เข้าเงื่อนไขเพราะอะไรฮะเพราะไม่ใช่คำสั่งที่อยู่ในขอบเขตการจ้างแต่ถ้าเกิดเราไปบอกคุณ เอ บอกว่าคุณ เอ ครับคุณ เอ ช่วยทำงานบ้านให้ผมหน่อยครับตามที่เราได้ตกลงกันอยู่ในขอบเขตการจ้างไหมบอกอยู่แล้วคำสั่งตรงนี้ชอบด้วยกฎหมายไหมไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ได้ทำผิดกฎหมายทำงานทำงานบ้านในห้องฉันเนี่ยมันจะไปผิดกฎหมายได้ยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยคุณ เอ เกิดจงใจขัดคำสั่งบอกผมไม่ทำเอ้ยหนูไม่ทำค่ะแต่เป็นเป็นเป็นผู้หญิงเนี่ยหนูไม่ทำนะ ไม่ทำเด็ดขาดไม่พอเป็นไงฮะโอ้โหทำให้มันเลอะขึ้นด้วยเนี่ยอย่างนี้ครั้งเดียวเนี่ยจบเลยเลิกจ้างได้แต่กรณีเดียวกันนะเกิดเราจ้างคุณ เอ เนี่ย นะมาทำงานบ้านเนี่ยบอกโอ้คุณ เอ ทำไมช่วงนี้ห้องสกปรกมากเลยเนี่ยคุณ เอ ทำหน่อยสิค่ะค่ะเดี๋ยวทำให้ค่ะถึงเวลากลับมาบ้านเป็นไงฮะเลอะเหมือนเดิมเละเหมือนเดิมเนี่ยนะโอ้โห หนึ่งวันก็แล้วสองวันก็แล้วหนึ่งอาทิตย์ก็แล้วนะฮะทำแบบลวกๆฮะทำแบบลวกๆนะฮะอันนี้เนี่ยถ้าละเลยบ่อยๆเป็นอาจินเนี่ยแบบนี้ถึงจะเลิกจ้างได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจงใจขัดคำสั่งแบบตรงๆอันนี้เลิกจ้างทีเดียวจบแต่ถ้าละเลยนะฮะก็คือดื้อเงียบแล้วค่ะค่ะแล้วก็ไม่ทำเนี่ยอันนี้หลายทีได้นะครับ เนาะอย่างเช่นอย่างที่บอกฮะนายรวยสั่งนายจนมาเป็นลูกจ้างทำความสะอาดถูพื้นอ่ามีหน้าที่ถูพื้นสำนักงานตามหน้าที่นะฮะถ้าไม่ทำตามนะจงใจขัดคำสั่งอย่างชัดเจนเลยแล้วยังเขาเรียกว่าประชดด้วยทำพื้นสกปรกมากขึ้นอันนี้ครั้งเดียวเลิกจ้างได้เลยแต่ถ้าเพิกเฉยไม่ทำตามนะฮะปากก็บอกว่าจะทำแต่ถึงเวลาไม่ทำเนี่ยโอ้บ่อยครั้งเป็นอาจินแบบนี้ถึงจะเลิกจ้างได้อันนี้คือเงื่อนไขที่แตกต่างกันระหว่างข้อหนึ่งกับข้อที่สองทีนี้ กฎหมายเนี่ยบอกไว้ว่าต้องชอบด้วยกฎหมายด้วยนะแต่ข้อสอบไม่ค่อยออกประเด็นนี้นะครับอย่างเช่นสมมุติว่า เราจ้างเขาไปลักทรัพย์อย่างเงี้ยบอกขอบเขตการจ้างเราตกลงจ้างคุณมาเพื่อไปฮะวิ่งราวโดยเฉพาะนะฮะ <laughs> ลูกจ้างบอกไม่ทำอ่ะนะอันนี้ก็ไม่ได้นะครับหรืออย่างเช่นเราอาจจะจ้างจ้าง ไอ ที มาสักคนหนึ่ง <coughs> จ้าง ไอ ที มาสักคนหนึ่ง เราอาจจะกำหนดขอบเขตการจ้างคร่าวๆว่าเออดูแลด้านสารสนเทศของบริษัทปรากฏว่าคำสั่งของเราเนี่ยที่เราไปบอกกับ ไอ ที เนี่ยคือว่าอะไรฮะให้เจาะระบบ ให้เจาะระบบ ของใครฮะของอ่าคู่แข่งหรืออาจจะไม่ได้เจาะระบบของคู่แข่งหรอกเจาะระบบของอะไรฮะของ C อ่าของ ซี เอฟ โอ อ่าถ้าใครใครใครอยู่บริษัทจะรู้ว่าเอ้ยมันจะมีระบบที่ที่เป็นไงฮะอ่าของการเงินก็จะเป็น ซี เอฟ โอ ใช่ไหมฮะอ่าเรื่องอะไรพวกเนี้ยอาจจะให้เจาะระบบของหัวหน้าแผนกนั้นแผนกนี้เนี่ยไอ้ที่บอกไม่ทำนะหัวหน้าอันนี้ไปเจาะระบบเขานี่ผิดกฎหมายนะหัวหน้าบอกเอ้ยคุณขัดคำสั่งผมรอผมเลิกจ้างนะแบบนี้ขัดได้ไหมบอกขัดได้ถึงแม้ว่าคำสั่งนั้นจะอยู่ในขอบเขตการจ้างแต่มันนะฮะมันไม่ชอบด้วยกฎหมายอ่ะอย่างนี้เราจงใจขัดได้ไม่โดนเลิกจ้างถ้าโดนเลิกจ้างไหมฮะไปฟ้องศาลศาลแรงงานเลยนะครับนะ <coughs> ที่เรื่องของการละทิ้งการงานเนี่ยมันต้องเป็นการละทิ้งการงานไปเลยไม่ใช่ขาดครั้งคราวนะเออเช่นเราป่วยแล้วเราไม่มางานแล้วเขาหนึ่งวันแล้วเขาจะมาเลิกจ้างเราเนี่ยไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการละทิ้งเช่นมีฎีกาบอกว่าหัวหน้าแผนกเนี่ยนะสไตรค์เขาเรียกสไตรค์ฮะสั่งลูกน้องไม่ให้ทำงานฮะให้กลับไปนอนเลยฮะจนนายจ้างเนี่ยนะฮะโอ้โหต้องจ้างคนมาเพิ่มเนี่ยตรงนี้ถือว่าทั้งตัวหัวหน้าแล้วก็ตัวลูกน้องเนี่ยนะที่สไตรค์เนี่ยนะถือว่าละทิ้งการงานไปเลยอาจจะไม่ทำงาน สองสาม วันถ้าไม่ขึ้นเงินเดือนให้อะไรเงี้ยนะนายจ้างบอกไม่ง้อฮะนั้นเดี๋ยวไปจ้างคนใหม่แล้วก็เป็นไงฮะเชิญออกเลยนะฮะแบบนี้เนี่ยก็เข้าเงื่อนไขละทิ้งการงานสามารถที่จะเลิกจ้างได้ทันทีนะครับเพราะนั้นสามข้อนี้เนี่ยพี่หมอพูดให้ฟังโดยคร่าวๆเพื่ออาจารย์แต่งข้อสอบแบบใหม่นะครับแต่นี้ตัวที่น่าสนใจจะอยู่ที่ข้อที่สี่กับข้อที่ห้าที่ข้อสอบชอบออกนะครับก็คือในเรื่องของการกระทำผิดอย่างร้ายแรงบางคนบอกเอ๊ะพี่หมอกระทำผิดอย่างร้ายแรงเนี่ยมันต้องถึงความผิดอาญาไหมเช่นทำร้ายร่างกายหมิ่นประมาทนายจ้างลักทรัพย์นายจ้างอะไรเงี้ยทำร้ายเพื่อนร่วมงานเนี่ยมันต้องขนาดนั้นไหมบอกได้เป็นความผิดอาญาก็ได้หรือไม่ใช่ความผิดอาญาก็ได้นะฮะเช่นทำงานเป็นแอดมินเนี่ยนะฮะแต่นำความลับของนายจ้างเนี่ยไปเปิดเผยอ่ะถามว่าไอ้ความลับของบริษัทตรงนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายไหมถ้าเอาไปเปิดเผยแหมเดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีผิดนะมันจะมีพรบคุ้มครองคุ้มครองนะอ่ะแต่ถ้าเป็นความผิดอื่นเนี่ยนะถึงแม้ไม่ได้ผิดอาญาแต่อาจจะผิดแพ่งผิดพรบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าถามว่าตรงนี้เนี่ย สามารถที่จะเลิกจ้างได้ไหมคำตอบคือได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความผิดอาญาเท่านั้นอาจจะเป็นความผิดอื่นก็ได้นะที่มันมีตัวอย่างที่น่าสนใจที่มีฎีกาเมื่อสักประมาณเอ่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาซึ่งอาจจะออกข้อสอบปีเราได้นะครับก็คือมันมีฎีกาอยู่อันนึงเขาบอกว่าในดำเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเพื่อนร่วมงานคือในขาวซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เป็นลูกจ้างของในรวยนะฮะปรากฏว่าในขณะที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยยังไม่ได้เข้างาน แต่ว่าประเด็นคือว่าเขาไปทำร้ายร่างกายกันบนรถบัส บางคนเคยเห็นใช่ไหมใครอยู่เชียงใหม่เนี่ยบางทีเขาจะมีเอ่อรถประจำทางนะฮะเป็นรถบัสเนี่ยแหละนะครับที่รับคนที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยไปทำงานที่ลำพูนเพราะว่าลำพูนเนี่ยเขามีเป็นเป็นโรงงานนะฮะเขาก็จะจ้างคนไปจากเชียงใหม่เลยบางทีเพราะมันหาคนไม่ได้เนี่ยนะขออภัยนะ หาคนไม่ได้เขาก็จะมีรถบัสมาเช่นเข้างานแปดโมงเนี่ยรถบัสก็จะมารอตั้งแต่หกโมง เจ็ดโมงแล้วนะครับปรากฏว่าในดำและในขาวเนี่ยในขณะที่นั่งรถบัสของบริษัทอยู่เนี่ยกำลังไปทำงานแต่ยังไม่ถึงเวลาเข้างานนะพอเข้างานแปดโมงเนี่ย เขามาต่อยกันฮะ ต่อยกันทำร้ายกันรุนแรงเลยฮะนะฮะโอ้โหซัดกันเละนะฮะ ถามว่าตรงนี้เนี่ยแม้เป็นการทำร้ายร่างกายกันก่อนเข้างานเนี่ยแต่อยู่ในรถบัสนะฮะที่ตัวนายจ้างเนี่ยคือในรวยเนี่ยจัดหามาเพื่อให้เข้าทำงานได้มีประสิทธิภาพเนี่ยตรงนี้เลิกจ้างได้ไหมคำตอบคือเลิกจ้างได้ถึงแม้ว่ายังไม่ถึงเวลาเข้าแรงงานนะเข้าเข้างานนั่นเองนะครับอย่างที่สองครับก็บอกว่าในโหลเนี่ยเป็นแอดมิน นะดูแลเครือข่ายของบริษัทเป็นพวกคอมพิวเตอร์นะฮะ แต่ตอนที่สัญญาทำสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยมีกฎเป็นสัญญาห้ามเลยว่าห้ามนำข้อมูลของบริษัทไปเปิดเผยโดยเด็ดขาด นะปรากฏว่าในหล่อเนี่ยก็ไม่ได้นำข้อมูลไปเปิดเผยหรอกฮะแต่ในหล่อเนี่ยได้นำไฟล์เอกสารสำคัญของบริษัทอันหนึ่งอาจจะเป็นไฟล์การเงินเนี่ยนะ ส่งเข้าอีเมลของตัวเอง นะส่งเข้าอีเมลของตัวเองโดยที่ไม่ได้ไปเปิดเผยที่อื่นนะแต่ส่งเข้าอีเมลของตัวเองในลักษณะที่ว่าสามารถจะไปเปิดเผยเมื่อไหร่ก็ได้ แบบนี้ถามว่าเลิกจ้างได้ไหมบอกเลิกจ้างได้เพราะว่าอะไรฮะถึงแม้ว่ายังไม่ได้นำข้อมูลไปเปิดเผยแต่การที่คุณนำข้อมูลของบริษัทอาจจะเป็นเอกสารด้านการเงินนะเอาไปเข้าอีเมลของตัวเองเนี่ยในลักษณะที่สามารถที่จะเอาไปเปิดเผยต่อบริษัทอื่นได้ทันทีเนี่ยตรงนี้มันก็ผิดหลักการหรือว่า เขาเรียกจะผิดร้ายแรงนะครับซึ่งตัวในหล่อเองเนี่ยเป็นแอดมินแท้ๆเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องอะไรฮะควบคุมไม่ให้มันมีเอกสารที่สำคัญของบริษัทรั่วไหลเนี่ยคุณแท้ๆดันเอาไปเข้าอีเมลส่วนตัวของตัวเองเนี่ยแบบนี้สามารถที่จะเลิกจ้างได้นะครับเนาะ ทีนี้อันที่ห้าเนี่ยที่น่าสนใจอันนึงก็คือทำการอื่นอันไม่ควรในการปฏิบัติหน้าที่ที่ข้อสอบเคยออกคือมาสายประจำเลยฮะโอ้โหเดือนนึงนี่สายไปแปดครั้งนะฮะ หัวหน้าเนี่ยออกใบเตือนแล้วนะ เอช อาร์ บอกเรียกออกใบเตือนแล้วแต่ก็ยังมาสายฮะโอ้โหทำไงได้ฮะก็กินข้าวเช้าอยู่อ่ะนะฮะ นะฮะเออทำไมอวดดีอย่างนี้นะฮะอย่างนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเลิกจ้างได้เพราะถือว่าทำการอันไม่สมควรในการปฏิบัติหน้าที่ให้ลุล่วงถูกต้องและสุจริตนะหรือเป็นไงฮะอาจจะเข้างานตรงเวลาเลยฮะแต่ว่าเป็นไงฮะโอ้ก็มีบ้างนะฮะเขาเรียกว่า ไอ้คนเรามันต้องมีรายได้หลายทางนะฮะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เอาเวลาในขณะที่กำลังทำงานในเวลางานในที่ทำงานนะฮะขายของนะฮะขายขนมมั่งขายครีมกันแดดมั่งขายไอ้นู่นไอ้นี่มั่งแบบนี้เลิกจ้างได้ฮะเพราะถือว่าทำการอื่นอันไม่ควรแก่การปฏิบัติหน้าที่ให้ลุล่วงและถูกต้องและโดยสุจริตทีนี้พี่หมอเกรงอยู่อันนึงทีเดี๋ยวนี้มีบ่อยเลยนะพี่หมอโหเห็นแล้วบางทีก็หวาดเสียวเหมือนกันนะคือการไลฟ์สดหมายว่าจะไลฟ์ผ่านแอปนั้นแอปนี้ฮะแอปดำแดงมั่งแอปแอปอะไรฮะแอปส้มมั่งแอปฟ้ามั่งแอปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ มาไลฟ์สดนะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดขายของนะฮะก็เรียกว่ามีการไลฟ์สดเพื่อทักทายแฟนคลับนะฮะอาจจะมีการส่งของคงของขวัญบ้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ในระหว่างทำงานแล้วก็ในเวลางานเนี่ยโอ้ถึงแม้ไม่มีฎีกาออกแต่พี่หมอบอกเลยน่าจะเลิกจ้างได้นะฮะอันนี้ก็อาจจะออกข้อสอบปีเราได้นะครับเนาะทีนี้ ในเรื่องของหน้าที่ของลูกจ้างเนี่ยนะฮะที่ต้องปฏิบัติมีอยู่ห้าข้อเนี่ย ที่น่าสนใจคือข้อสองข้อสามข้อสี่เนี่ยนะฮะไม่ว่าไม่ทำงานด้วยตัวเองฮะโม้ไม่ได้มีความสามารถตามที่ได้โม้ไว้นะฮะหรือว่า เอ่อไม่ทำงานตามเวลาที่ตกลงกันเนี่ยนะฮะอาจจะขาดงานอาจจะไม่ไปตามเวลาเนี่ยแบบนี้นายจ้างสามารถที่จะเลิกจ้างได้นะครับอาจจะเลิกจ้างได้นะครับนะทีนี้ข้อที่น่าสนใจคือข้อ สามจุดห้า คือเขาไม่ได้บอกว่าแค่เลิกจ้างได้นะแต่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 ถ้าไปทำผิดหนึ่งในห้าอย่างที่ไม่ควรทำเนี่ยนอกจากว่าจะเลิกจ้างได้แล้วเนี่ยนะฮะยังเลิกจ้างได้โดยที่ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า ในกรณีที่เป็นแล้วเป็นสัญญาจ้างแรงงานที่ไม่กำหนดระยะเวลา แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนด้วยนะอ่าอันนี้ที่น่าสนใจนะครับก็ให้ดูไว้แล้วกันนะครับอยู่ใน part หน้าพี่หมอจะมาพูดเรื่องของหน้าที่ของนายจ้างบ้างซึ่งจะเป็น part สั้นๆแล้วกันนะครับตอนแรกกะว่าจะรวมกันแต่ว่าน่าจะยาวเกินไปแล้วนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอด้วยยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมซื้อชีทแล้วก็สมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพี่หมอได้นะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ